แม่ลาวเลือด บทที่ 51 ในทันทีที่ได้รับแจ้งข่าวการระเบิดทั้ง3แห่งกองกำกับการตำรวจสันติบาลประจำภาคเหนือซึ่งตั้งอยู่ที่เชียงใหม่ก็ส่งนักสืบของตนออกไปยังที่เกิดเหตุทันทีนายตำรวจสันติบาลที่ได้รับคำสั่งให้ออกไปนั้นรู้จักคุ้นเคยกันดีกับเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรเจ้าของท้องที่พอแลเห็นและจำได้ว่าเป็นใครนายตำรวจภูธรก็เชื้อเชิญให้นายตำรวจสันติบาลผ่านเชือกกั้นที่เกิดเหตุเข้าไปภายในเพื่อให้ร่วมสืบสวนตามระเบียบที่กรมตำรวจวางไว้ทันทีนายตำรวจสันติบาลเริ่มด้วยการสอบถามเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรซึ่งไปถึงก่อนและบันทึกชื่อผู้ตายคนเจ็บรวมทั้งผู้ที่อยู่ใกล้ที่เกิดเหตุเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรไปถึงและพบด้วย นายตำรวจสันติบาลยังไม่เข้าไปตรงที่เกิดระเบิดในขณะนั้นเพราะต้องการทราบเสียก่อนว่าตำรวจภูธรได้ทำหน้าที่ของตนไปแล้วเพียงใด นายตำรวจสันติบาลต้องการที่จะให้เป็นที่แน่ใจเสียก่อนด้วยว่าเหตุที่เกิดขึ้นนั้นมีลักษณะเป็นอุบัติเหตุหรือการจงใจที่จะวางระเบิด ถ้าหากว่าเป็นกรณีแรกก็เป็นหน้าที่ของตำรวจภูธรที่จะดำเนินการ แต่ถ้าเป็นกรณีหลังระเบียบของกรมตำรวจกำหนดไว้อย่างแน่นอนชัดเจนว่า ตำรวจสันติบาลจะต้องเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนโดยมีตำรวจภูธรร่วมด้วย ขณะที่ตำรวจทั้งสองกองบัญชาการกำลังสารวนอยู่กับพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุนั้นเองกล้องถ่ายภาพยนตร์วิดีโอแรงสูงซึ่งมีเลนส์มุมกว้างและเลนส์สำหรับถ่ายระยะไกล2กล้องแต่ละกล้องแฝงอยู่บนอาคารสูงใกล้ที่เกิดเหตุก็ลอบบันทึกความเคลื่อนไหวของเจ้าหน้าที่และทุกคนที่อยู่ใกล้บริเวณนั้นอย่างละเอียดแทบทุกตารางนิ้วผู้ถ่ายภาพยนตร์ทั้งสองคนเป็นพลพรรคของผู้การสมหมาย ในเวลาไล่เลี่ยกันกับที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสันติบาลไปรับแจ้งเหตุระเบิด ลือชาผู้จัดการหนุ่มวัย 35 ปีของบริษัทลานาอินเตอร์เนชั่นแนลทราเวลที่เรียกย่อกันในวงการธุรกิจท่องเที่ยวว่าลานาอินเตอร์ซึ่งแท้จริงคือเอ็กซเรย์สำนักงานสาขาประจำจังหวัดเชียงใหม่ของบราโวก็ได้รับแจ้งเหตุการณ์ทางโทรศัพท์ จากสายลับของเขาลือชารับทราบข่าวร้ายนั้นอย่างเยือกเย็นและไม่ออกคำสั่งให้เจ้าหน้าที่คนใดออกไปยังที่เกิดเหตุทันทีเขารู้ว่าในขณะนั้นเจ้าหน้าที่สื่อสารของเอ็กซเรย์กำลังเฝ้าฟังการติดต่อสื่อสารของเจ้าหน้าที่ทั้งฝ่ายตำรวจและทหารอยู่และเมื่อได้รับข้อมูลข่าวสารพอสมควรแล้ว เจ้าหน้าที่ก็จะประมวลข้อมูลที่ได้รับเสนอเขาเพื่อพิจารณาทันทีลือชาเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงชั้นหัวหน้าสาขา และมีอำนาจที่จะสั่งการได้แก่เจ้าหน้าที่จำนวนประมาณ20คนที่อยู่ใต้บังคับบัญชาแต่ลือชาไม่ลืมว่าขณะนั้นโดยคำสั่งพิเศษของบราโวธนุชได้รับแต่งตั้งให้มาปฏิบัติหน้าที่เหนือเขาอยู่อีกประมาณ2 ชั่วโมงต่อมารายงานฉบับแรกของเจ้าหน้าที่สื่อสารก็มาถึงมือลือชาเขาพินิจรายงานนั้นอย่างตั้งใจเมื่อเห็นว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรสันติบาลและเจ้าหน้าที่ฝ่ายข่าวกรองของกองทัพภาคที่3มีความเห็นตรงกันว่าการระเบิดทั้ง3รายเกิดจากฝีมือของบุคคลคนหนึ่งหรือคณะหนึ่ง โดยเจ้าหน้าที่ยืนยันจากหลักฐานที่ตรวจพบในที่เกิดเหตุแต่ยังไม่ทราบแน่นอนว่าผู้วางระเบิดมีเจตนาอย่างใดแล้วลือชาก็รู้ว่าถึงเวลาที่เขาจะต้องรายงานให้ทั้งบราโวและธนุชทราบ ชายร่างสูงผิวคล้ำกำลังง่วนอยู่กับรายงานของบราโวซึ่งสรุปเรื่องทั้งหมดที่เกี่ยวกับ20และผู้การสมหมายนอกจากรายงานซึ่งบรรจุอยู่ในแฟ้มหนาปึกถึง2แฟ้มแล้วบนโต๊ะข้างรายงานนั้นยังมีแผนที่บริเวณต่อแดนจังหวัดเชียงใหม่และเชียงรายกางอยู่ด้วยธนุชตรวจสอบรายงานฉบับนั้นกับตำบลที่ตั้งในแผนที่และกำลังสนใจเป็นพิเศษเมื่อเห็นว่าบริเวณที่ตั้งของเกสต์เฮาส์ของเกียรติที่ดอยผาเหลืองนั้นอยู่ไม่ไกลจากบริเวณที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายวิจัยของบราโวสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นที่ตั้งถาวรหรือชั่วคราวของ20ขบวนการนอกกฎหมายของสมหมาย เสียงหวีดที่ดังขึ้นนั้นมาจากเครื่องโทรศัพท์แบบกระเป๋าหิ้วที่วางอยู่ข้างโต๊ะมันเป็นเครื่องมือสื่อสารแบบใหม่ที่สุดที่บราโวจัดให้เขาไว้เพื่อใช้ในราชการลับขององค์การข่าวกรองแห่งนั้นธนุชยกหูโทรศัพท์ขึ้นฟังพลางขานหมายเลขโทรศัพท์เครื่องนั้นเมื่อได้ยินชื่อรหัสของลือชาชายร่างสูงผิวคล้ำก็กดปุ่มเครื่องสแครมเบิล บนเครื่องโทรศัพท์เครื่องนั้นในเวลาเดียวกับที่ลือชากดปุ่มชนิดเดียวกันบนเครื่องโทรศัพท์ของตนเครื่องสแครมเบิลเริ่มทำงานโดยเปลี่ยนความถี่ของคลื่นเสียงทั้งของธนุชและลือชาไปอีกความถี่หนึ่งที่สูงกว่าคลื่นเสียงปกติ ในขณะนั้นหากมีผู้ลอบฟังการสนทนาของคนทั้งสองผู้ลอบฟังจะไม่สามารถเข้าใจข้อความในการสนทนาเลย เมื่อฟังรายงานจากลือชาและวางหูโทรศัพท์แล้วธนุชก็วางมือจากรายงานและแผนที่บนโต๊ะแล้วเริ่มคิดอย่างรวดเร็ว ถ้าหากว่าการระเบิดนั้นทั้ง3แห่ง3รายเป็นฝีมือคนคนเดียวหรือคณะเดียวกันการวางระเบิดนั้นก็ย่อมจะมีเจตนาอย่างใดอย่างหนึ่งแอบแฝงอยู่อย่างแน่นอนเจตนานั้นอาจจะเนื่องมาจากอาชญากรรมธรรมดาเช่นเป็นการมุ่งร้ายเพื่อทำอันตรายหรือสังหารหรือเพื่อกรรโชกเอาทรัพย์หรือเอาประโยชน์รูปอื่นธนุชกางแผนที่อีกแผ่นหนึ่งลงบนโต๊ะแผนที่แผ่นนั้นแสดงพื้นที่ในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ ชายร่างสูงผิวคล้ำเอานิ้วจิ้มที่แสดงที่ตั้งตลาดประตูช้างเผือกก่อนแล้วก็ลากปลายนิ้วไปตรงที่แสดงที่ตั้งตลาดวโรรสและไปจบลงที่แสดงที่ตั้งตลาดประตูเชียงใหม่เมื่อพิจารณาที่ตั้งประกอบกับเวลาที่เกิดเหตุแล้ว ธนุชก็อยากจะเชื่อว่าการวางระเบิดทั้ง3รายนั้นไม่น่าจะเนื่องมาจากเจตนาอันเกี่ยวกับอาชญากรรมธรรมดา การใช้ลูกระเบิดไม่ว่าแบบใดๆหากกระทำเพื่อสังหารคนคนเดียวผู้ร้ายจะไม่ใช้วิธีเอาลูกระเบิดไปวางไว้ในที่ที่มีคนมากและพลุกพล่านเช่นนั้นแต่มักจะใช้วิธีอื่นซึ่งเมื่อเกิดระเบิดขึ้นแล้วบุคคลผู้ตกเป็นเป้าเพียงคนเดียวเท่านั้นที่จะได้รับอันตรายเช่นผูกเอาไว้กับรถยนต์หรือประตู เพื่อให้ผู้ขับหรือเปิดปิดประตูได้รับอันตรายแต่เพียงผู้เดียวการระเบิดในตอนสายวันนั้นตามรายงานที่ได้รับปรากฏว่าลูกระเบิดถูกนำไปวางไว้โดยตั้งเวลาให้ระเบิดเอง หรือโดยวิธีบังคับจากระยะไกล ในที่ที่เห็นได้ชัดว่าไม่เจาะจงว่าผู้ที่ได้รับอันตรายจะเป็นใครและมีจำนวนเท่าใดลักษณะของประทุษกรรมละไม้คล้ายเคียงกับการก่อการร้ายซึ่งหวังผลที่จะเกิดการสับสนอลหม่านและเสียขวัญอย่างกว้างขวางมากกว่าหากเป็นการก่อการร้ายหรือเป็นอาชญากรรมการเมือง ตามปกติผู้ที่เป็นต้นเหตุย่อมจะเปิดเผยตัวเองออกมาเพื่อให้ประชาชนเห็นว่าตนมีอำนาจหรืออิทธิพลสามารถท้าทายฝ่ายเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลได้ประชาชนจะได้หวาดกลัวยอมอยู่ใต้อำนาจและเสื่อมความเลื่อมใสในรัฐบาลลง การเปิดเผยตัวเองนั้นมักจะกระทำโดยไม่ชักช้า ในขณะที่ประชาชนกำลังระส่ำระสายเสียขวัญอยู่เพราะถ้าล่าช้าฝ่ายเจ้าหน้าที่หรือรัฐบาลอาจจะดำเนินมาตรการตอบโต้และปลุกปลอบขวัญประชาชนด้วยวิธีการต่างๆทำให้การแสดงอิทธิพลได้ผลไม่เต็มที่หรือล้มเหลวไปเลย ธนุชรู้สึกสะกิดใจที่ไม่ปรากฏในรายงานของลือชาว่าเจ้าหน้าที่ได้ตรวจพบใบปลิวหรือเอกสารใดๆที่มีข้อความเปิดเผยว่าขบวนการหรือองค์การนอกกฎหมายใดเป็นผู้วางระเบิดทั้ง3แห่งนั้นด้วยวัตถุประสงค์อะไรแต่เขาก็สรุปว่าการเปิดเผยตัวอาจจะกระทำโดยวิธีอื่นในไม่ช้าเช่นทางโทรศัพท์ ชายร่างสูงผิวคล้ำตัดสินใจที่จะไม่รับรู้เรื่องนั้นมากกว่านั้นแล้วเขาก็หันกลับไปสนใจกับรายงานของบราโวและแผนที่ที่กำลังศึกษาค้างเอาไว้ต่อไปอีก สมหมายขมวดคิ้วอย่างไม่สบอารมณ์เมื่อแถบบันทึกภาพยนตร์วิดีโอหมุนไปจนหมดม้วนและจอบนเครื่องรับวิทยุโทรทัศน์เครื่องนั้นไม่มีภาพใดๆปรากฏอยู่นอกจากสีขาวและเส้นสีต่างๆซึ่งแล่นไขว้กันไปมา แถบบันทึกภาพยนตร์ม้วนนั้นเป็นม้วนสุดท้ายเขาและพลพรรคที่ใกล้ชิดได้ร่วมกันพิเคราะห์อย่างละเอียดแล้วทุกม้วนแต่ไม่สามารถที่จะชี้ตัวผู้ใดซึ่งปรากฏในภาพยนตร์ตอนใดได้ว่าน่าจะเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องหรืออาจจะเป็นสะพานที่ทอดไปให้ถึงตัวธนุษหรือเด็กสาวผู้ที่หนีรอดเงื้อมมือของเขาไปได้ ชายในเครื่องแต่งกายพลเรือนทุกคนที่มีภาพปรากฏอยู่ในแถบบันทึกภาพยนตร์นั้นสมหมายและพลพรรคสามารถยืนยันได้ว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจสันติบาลหรือเจ้าหน้าที่ฝ่ายข่าวกรองของกองทัพบก3คนเป็นผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นและ1ใน3นั้นได้รับรางวัลเป็นประจำจาก2ศูนย์แลกกับข่าวความเคลื่อนไหวของเจ้าหน้าที่ ขณะที่สมหมายและพลพรรคกำลังดูภาพยนตร์วิดีโออยู่นั้นคนของสมหมายอีกจำนวนหนึ่งยังไม่ทิ้งที่เกิดเหตุระเบิดแม้จะเป็นเวลาบ่ายมากแล้วกล้องถ่ายภาพยนตร์วิดีโอทุกกล้องยังทำงานต่อไปสมหมายออกคำสั่งให้ถ่ายเป็นบริเวณกว้างออกไปอีกและให้ถ่ายแม้แต่ไทยมุงทั้งที่ยังปักหลักอยู่รอบๆบริเวณนั้นและที่กำลังทยอยกันเข้าไปอีกเรื่อยๆลือชาอ่านรายงานฉบับที่3ของเจ้าหน้าที่สื่อสารรายงานฉบับนั้นแจ้งว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจสันติบาลและเจ้าหน้าที่ฝ่ายข่าวกรองของกองทัพภาคที่3ได้ออกจากที่เกิดเหตุไปหมดแล้วเหลือแต่กำลังตำรวจภูธรแห่งละ 2-3 คนซึ่งยังคงระวังป้องกันบริเวณที่เกิดเหตุอยู่จำนวนคนอยากรู้อยากเห็นรอบๆที่เกิดเหตุเหลือน้อยลงเรื่อยๆลือชาสงสัยเช่นเดียวกับธนุษว่าการวางระเบิดน่าจะมีเจตนาร้ายทางการเมืองแอบแฝงอยู่และผู้จัดการของลานนาอินเตอร์ก็แปลกใจเช่นเดียวกันที่จนป่านนี้เกือบ 17 นาฬิกาแล้วยังไม่ปรากฏว่ามีผู้ใดประกาศว่าตนเป็นผู้วางระเบิดทั้ง3ลูก ลือชาวางรายงานฉบับนั้นลงบนโต๊ะแล้วยกนาฬิกาข้อมือขึ้นดูอีกครั้งหนึ่งระลึกได้ว่าเวลา 17:30 น.เขามีนัดกับลูกค้ารายสำคัญรายหนึ่งที่ร้านอาหารเปิดใหม่ริมถนนนิมมานเหมินลูกค้ารายนี้กำลังคิดจะพาครอบครัวไปเที่ยวยุโรปในฤดูใบไม้ผลิปีหน้าลือชาคิดว่าหากตรงไปยังที่นัดหมายทันทีเขาคงจะไปถึงที่นัดหมายก่อนเวลานัดหมายสัก10 นาทีและเขาไม่ต้องการที่จะโอ้เอ้อยู่ภายในสำนักงานต่อไปอีก ผู้จัดการหนุ่มของลานนาอินเตอร์ตกลงใจที่จะออกเดินทางในขณะนั้นแต่แทนที่จะตรงไปที่ถนนนิมมานเหมินเขาจะแวะดูที่เกิดเหตุระเบิดทั้ง3แห่งเริ่มด้วยตลาดประตูเชียงใหม่ก่อนแล้วก็ไปตลาดวโรรสและตลาดประตูช้างเผือกกว่าจะครบทั้ง3แห่งก็คงได้เวลานัดพอดี ธนุษดูนาฬิกาข้อมือและรู้สึกขำเมื่อเห็นว่าเป็นเวลาหลัง5 โมงเย็นแล้วเขารู้ว่าไม่ว่าจะทำอะไรเขามักจะใจจดใจจ่อและแน่วแน่อยู่กับสิ่งนั้นจนลืมเวลาบ่อยๆ แต่มีน้อยครั้งที่จะเนิ่นนานเหมือนคราวนี้ชายร่างสูงผิวคล้ำปิดแฟ้มที่กางอยู่ตรงหน้าแต่ยังคงทิ้งแผนที่ให้กางไว้เช่นเดิมโดยเอาที่เขี่ยบุหรี่วางทับไว้เพื่อกันลมพัดปลิวเขาตั้งใจว่าเมื่อรับประทานอาหารค่ำแล้วเขาจะศึกษารายงานฉบับนั้นและดูแผนที่ต่อธนุษลุกจากเก้าอี้แล้วเดินไปที่หน้าต่างและมองออกไปข้างนอกเขาแลไม่เห็นทิวทัศน์ภายนอกเพราะขณะนั้นใจของเขาโลดแล่นออกไปหาลำเผาในทันทีธนุษเพิ่งจะนึกได้ในเวลานั้นว่าเขามีความรู้เรื่องส่วนตัวของลำเผาน้อยเหลือเกินเขาไม่รู้เสียด้วยซ้ำไปว่าหล่อนพำนักอยู่ที่ไหนในกรุงเทพกับผู้ใดธนุษจำได้ว่าลำเผาสูญเสียบิดาไปในสนามรบอันเป็นที่ต่อสู้ของเขาเองด้วยแต่ไม่รู้และไม่เคยมีโอกาสที่จะถามหล่อนว่าหล่อนอยู่กับมารดาหรือญาติคนใดหรืออยู่คนเดียว ที่ไหนระเบียบข้อบังคับอันเคร่งครัดเข้มงวดของบราโวบวกกับความมุ่งมั่นที่จะทุ่มเทความรักให้หล่อนทำให้เขาลืมแม้แต่ที่จะถาม เมื่อคิดเช่นนั้นแล้วธนุษก็คิดต่อไปว่าแม้เขาจะรู้ว่าลำเผาอยู่ที่ไหนแต่ในขณะนั้นความรู้นั้นก็แทบจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยเขายังไม่มีทางที่จะไปหาหล่อนได้ไม่ว่าลำเผาอยู่ใกล้ไกลเพียงไหน และแม้การเขียนจดหมายถึงหล่อนก็ทำไม่ได้มันเป็นการขัดข้อบังคับของบราโวที่มีโทษทางวินัยอย่างหนัก ธนุษปล่อยใจให้คิดถึงนายตำรวจสาวผู้เป็นที่รักของตนอยู่เป็นครู่ แล้วก็หวนกลับไปนึกถึงรายงานทางโทรศัพท์ที่ได้รับจากลือชาเขาเดาเอาว่าที่ไม่ได้มีการติดต่อมาอีกนั้นคงจะเป็นเพราะเพื่อนร่วมงานหนุ่มผู้นั้นเห็นว่ายังไม่มีอะไรที่ควรจะรายงานเมื่อคิดเช่นนั้นธนุษก็เริ่มประหลาดใจขึ้นมาอีกครั้งอย่างจริงจังที่ผู้ลอบวางระเบิดยังไม่ประกาศเปิดเผยตัวดังที่ควรทำหากว่าการวางระเบิดนั้นเป็นการก่อการร้ายหรืออาชญากรรมการเมืองเพราะหากมีการประกาศเปิดเผยตัวลือชาคงจะได้โทรศัพท์มารายงานเขาเสียแล้วยิ่งคิดธนุษก็ยิ่งฉงนชายร่างสูงผิวคล้ำสาวเท้ากลับไปที่เครื่องโทรศัพท์และตัดสินใจที่จะโทรศัพท์ไปถึงลือชาเพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งยืนยันว่าอาชญากรยังไม่เปิดเผยตัวจริงดังที่เขาสงสัย เมื่อไม่มีผู้รับสายในห้องของลือชาธนุษก็หมุนหมายเลขของเจ้าหน้าที่เวรประจำวันและได้รับคำตอบว่าลือชาได้ออกจากสำนักงานไปแล้ว บทที่52สมหมายเอนหลังพิงพนักเก้าอี้พลางยกมือขึ้นลูบศีรษะที่ถูกโกนจนเกลี้ยงยังไม่รู้ตัวใบหน้าของเขาปราศจากรอยยิ้มแต่สีหน้าบ่งความพอใจอย่างเห็นได้ชัดเขาชูมือขึ้นแล้วดีดนิ้วครั้งหนึ่งตายังจับจ้องอยู่ที่จอฉายภาพขนาดใหญ่ตรงหน้าพอสิ้นเสียงดีดนิ้วบริวารคนหนึ่งก็ลนลานออกไปนอกห้องสักครู่หนึ่งบริวารคนเดียวกันก็กระวีกระวาดกลับเข้ามาพร้อมด้วยถ้วยแก้วใส่เหล้าเชอรี่ซึ่งวางอยู่บนถาดเงินใบเล็กๆบริวารผู้นั้นย่อตัวลงส่งถาดให้เขาแต่สมหมายยังไม่รับมาทันทีเขาจ้องดูความเคลื่อนไหวของภาพบนจอต่อไปอีกสักครู่หนึ่ง แล้วจึงกดปุ่มบนเครื่องบังคับระยะไกลภาพบนจอหายวับไป สมหมายนิ่งคิดไปอีกครู่หนึ่งแล้วจึงหยิบถ้วยเชอรี่บนถาดขึ้นมาจิบขณะที่บริวารถอยออกไปเขาหมุนเก้าอี้กลับไปเผชิญหน้ากับพลพรรคระดับหัวหน้า 2-3 คนที่นั่งดูภาพยนตร์วิดีโอม้วนนั้นอยู่ด้วยกันแล้วถามว่าใครรู้จักไอ้หมอนั่นมั่ง คนเหล่านั้นหันไปมองหน้ากันและกันจึงหันกลับมาทางสมหมายคนหนึ่งส่ายหน้าพลางบอกว่า ไม่เคยเห็นเลยครับผู้การอาจจะเป็นนายตำรวจสันติบาลคนใหม่กระมังครับ เห็นจะไม่ใช่หรอก อีกคนหนึ่งรีบปฏิเสธเขามีหน้าที่โดยตรงในการติดตามสอดส่องความเคลื่อนไหวของหน่วยตำรวจสันติบาลสาขาเชียงใหม่ ถ้าหากว่ามีนายตำรวจสันติบาลได้รับแต่งตั้งมาใหม่เราจะต้องรู้แล้ว หรือจะเป็นผู้สื่อข่าวพลพรรคคนแรกออกความเห็น ผู้สื่อข่าวไม่จำเป็นต้องทำลับๆล่อๆอย่างนั้น พลพรรคคนที่สามออกความเห็นบ้างและควรมีเครื่องมือเป็นต้นว่ากล้องถ่ายรูป หรืออย่างน้อยก็กระดาษกับปากกา สมหมายนิ่งฟังและคิดตามเขาชอบปล่อยให้พลพรรคออกความเห็นอย่างเต็มที่จนกว่าเขาจะตัดสินหรือตกลงใจและเมื่อเขาประกาศการตัดสินหรือตกลงใจแล้วการประกาศนั้นเป็นเด็ดขาดพลพรรคไม่ว่าคนใดจะโต้แย้งหรือมีความเห็นเพิ่มเติมอีกไม่ได้ จะว่าเป็นเจ้าหน้าที่ข่าวกรองของกองทัพภาคก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ พลพรรคคนที่สามกล่าวต่อไปอีก เขามีหน้าที่รับผิดชอบในการสืบเสาะความเคลื่อนไหวของฝ่ายการข่าวกรองของทหารในภาคเหนือ คนของเราเพิ่งจะพบกับสายลับฝ่ายทหารเมื่อคืนนี้เองถ้ามีนายทหารการข่าวคนใหม่มาจากพิษณุโลกหรือจากกรุงเทพเขาก็ต้องบอกเราแล้วจะเป็นใครก็ตาม สมหมายพูดและยกถ้วยเชอรี่ขึ้นจิบ มันแสดงความสนใจในที่เกิดเหตุระเบิดทั้งสามแห่งมากกว่าปกติและเราควรจะหาทางสืบให้รู้ว่ามันเป็นใครมาจากไหนใครจะไปรู้มันอาจจะจูงเราเข้าไปหานายธนุษก็ได้ สมหมายหมุนเก้าอี้อีกครั้งหนึ่งคราวนี้เขาหันไปทางฝาผนังซึ่งมีแผนที่ของเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ติดอยู่บนแผนที่มีหมุดหัวสีต่างๆปักอยู่หมุดหัวสีแดง3หมุดแสดงที่เกิดเหตุและระเบิดในวันก่อนสมหมายคลึงแก้วในมือพลางคิดอย่างรวดเร็วแล้วเขาก็ลุกจากเก้าอี้เดินตรงไปที่แผนที่เอานิ้วจิ้มลงไปก่อนที่จะบอกว่า เราจะต้องทำงานอีกครั้งหนึ่งคราวนี้เอาตรงนี้ ชายร่างสูงผิวคล้ำขมวดคิ้วเมื่อได้ยินรายงานทางโทรศัพท์จากลือชา คุณออกไปดูที่เกิดเหตุคนเดียวทั้ง3แห่งหรือธนุชซักสมองเริ่มทำงานอย่างฉับไวครับเผอิญผมมีเวลาก่อนจะพบกับลูกค้าก็เลยแวะไปดู ลือชาบอกเขาไม่สามารถจะบอกได้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งมีความรู้สึกอย่างไรเพราะไม่มีวี่แววของอารมณ์ชนิดใดอยู่ในน้ำเสียงของธนุช ผมต้องการพบคุณเดี๋ยวนี้ที่โรมิโอ3ธนุชบอกแล้ววางหูโทรศัพท์ โรมิโอ3หรือจุดนัดพบหมายเลข3เป็นซอยแยกจากถนนสายเชียงใหม่ฝางช่วงระหว่างแม่ริมแม่แตงเมื่อธนุชเลี้ยวรถเข้าไปในซอยไม่มีชื่อซอยนั้น ก็เป็นเวลาเลยเที่ยงคืนแล้วเขาแลเห็นรถยนต์นั่งคันเล็กคันหนึ่งจอดอยู่ข้างทางด้านซ้ายหลังจากที่ธนุชดับไฟหน้ารถแล้วเขาเห็นรถคันนั้นเปิดปิดไฟท้ายรถ3ครั้งเป็นสัญญาณแสดงว่าปลอดภัยธนุชกระพริบไฟหน้า1ครั้งเพื่อยืนยันว่าเป็นฝ่ายเดียวกันและปลอดภัยเช่นเดียวกัน แล้วจึงจอดรถและนั่งคอยให้ลือชาลงจากรถคันนั้นมาขึ้นรถของเขา ขณะที่เขาบังคับรถให้ออกจากที่จอดลือชาเริ่มเล่าเหตุการณ์ที่ได้พบเห็นระหว่างการสังเกตที่เกิดเหตุทั้ง3แห่งอย่างละเอียด ธนุชขับรถพลางฟังชายหนุ่มหัวหน้าสาขาเอ็กซเรย์รายงานโดยไม่สอดแทรกคำถามหรือความเห็นขณะที่ฟังเขานึกถึงบริเวณตลาดวโรรสประตูเชียงใหม่และประตูช้างเผือกและทบทวนความจำของตนเกี่ยวกับอาคารห้างร้านต่างๆที่อยู่ในบริเวณนั้นในที่สุดเมื่อลือชาเล่าจบและหยุดคอยความเห็นหรือคำสั่งของเขาธนุชจึงบอกว่า ลือชาผมคิดว่าเป้าของการระเบิดทั้ง3ครั้งคือคุณนั่นแหละ หัวหน้าหมายความว่าลือชาพยายามซ่อนความประหลาดใจ ใครก็ตามที่วางระเบิดทั้ง3แห่งต้องการที่จะให้ผมออกไปที่นั่นอย่างนั้นหรือครับ คุณคงจะเห็นพ้องกับผมธนุชพูดต่อว่าการระเบิดทั้ง3ครั้งมันมีลักษณะเป็นการก่อการร้ายทางการเมืองแต่ประหลาดตรงที่ว่าไม่มีขบวนการใดรับหรืออ้างว่าเป็นผู้วางระเบิดอย่างที่ควรทำและถ้าหากจะสันนิษฐานว่าผู้วางระเบิดรายนี้ ก่อเหตุขึ้นเพื่อลองเชิงฝ่ายบ้านเมืองดูว่าจะโต้ตอบหรือแก้สถานการณ์ยังไงป่านนี้นอกจากเขาจะรู้ว่าตำรวจทหารและฝ่ายปกครองดำเนินการยังไงแล้วเขายังรู้ด้วยว่านายลือชาผู้จัดการบริษัทลานาอินเตอร์เนชั่นแนลทราเวลเป็นอีกคนหนึ่งที่สนใจในเหตุระเบิดทั้ง3ครั้งและ3แห่งด้วย ลือชานิ่งเขาแลเห็นเหตุผลและรู้ว่าตนได้พลาดไปถนัดที่ออกไปยังที่เกิดเหตุเองทั้ง3แห่ง ผมควรจะใช้เจ้าหน้าที่ออกไปแทนที่จะออกไปเองชายหนุ่มพึมพำเหมือนพูดกับตัวเอง ผมเดาว่าคงจะมีเหตุร้ายเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งธนุษไม่ฟังความรู้สึกของลือชา เขาไม่ใช่คนประเภทที่เสียเวลาอยู่กับความผิดพลาดในอดีตนานเกินความจำเป็น คราวนี้ผมต้องการให้คุณไปยังที่เกิดเหตุอีกโดยใช้แผนไซนอน ระเบิดลูกที่4ระเบิดขึ้นในตอนค่ำหลังลูกระเบิด3ลูกแรก3วัน คราวนี้ไนท์บาซ่าหรือตลาดราตรีริมถนนช้างคลานหน้าโรงแรมเชียงอินถูกเลือกเป็นที่วางระเบิดลูกนั้นลูกค้ารายหนึ่งซึ่งหยุดเลือกซื้อเสื้อผ้าในร้านขายเครื่องแต่งกายสตรีรายหนึ่งวางกระเป๋าที่ถือไปด้วยไว้ในร้านและออกจากร้านไปโดยไม่ได้ซื้ออะไรเมื่อเจ้าของร้านพบกระเป๋าถือเข้าก็เป็นเวลาล่วงเลยไปจนไม่มีใครระลึกได้เสียแล้วว่าใครเป็นเจ้าของกระเป๋าใบนั้นเจ้าของร้านจึงยกกระเป๋าไปวางไว้หลังร้านเพื่อคอยให้ผู้เป็นเจ้าของกระเป๋ากลับมาขอรับคืนต่อจากนั้นไม่นานนักกระเป๋าก็ระเบิดขึ้นอาจจะเป็นเพราะลูกระเบิดที่บรรจุอยู่ในกระเป๋ามีขนาดไม่ใหญ่โตนักประกอบกับเจ้าของร้านได้วางระเบิดไว้หลังกองเสื้อผ้าที่ไม่มีผู้คนพลุกพล่านจึงปรากฏว่าเมื่อเกิดระเบิดขึ้นความเสียหายมีไม่มากและมีผู้ได้รับบาดเจ็บเพียงไม่กี่คนส่วนใหญ่มีอาการช็อกหรือตกใจจนคุมสติมิได้มากกว่า คราวนี้ตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ตำรวจตระเวนชายแดนภาคเหนือและเจ้าหน้าที่ฝ่ายทหารดูเหมือนจะเตรียมรับสถานการณ์อยู่แล้วการตอบโต้จึงเป็นไปอย่างฉับพลัน ขณะที่กำลังเจ้าหน้าที่ผสมตำรวจภูธรตระเวนชายแดนและทหารบกส่วนหนึ่งมุ่งเข้าไปยังที่เกิดเหตุกำลังอีกหลายส่วนแยกย้ายกันสกัดทางออกจากไนท์บาซ่าไว้โดยฉับพลันผู้ได้รับบาดเจ็บได้รับการส่งตัวไปยังโรงพยาบาลพร้อมกับอายัดตัวไว้เพื่อสอบสวนผู้ที่แย่งหรือทยอยกันออกจากตลาดราตรีแห่งนั้นถูกสกัดที่ด่านตรวจทั้งบนถนนช้างคลานท่าแพและลอยเคราะห์ ทุกคนต้องผ่านการตรวจตราและตรวจค้นอย่างละเอียดก่อนที่จะได้รับอนุญาตให้ผ่านไปในขณะเดียวกันกำลังผสมของเจ้าหน้าที่ก็ออกตระเวนตรวจตามตรอกซอยใกล้เคียงเพื่อค้นหาตัวผู้ที่อาจจะมีส่วนในการก่อวินาศกรรมรายนั้นสถานีวิทยุโทรทัศน์และสถานีวิทยุกระจายเสียงทุกสถานียุติรายการปกติชั่วคราวแล้วขัดจังหวะด้วยการประกาศข่าวนั้นแล้วเรียกร้องผู้ที่ประสบเหตุและสงสัยว่าใครเป็นคนร้ายให้รีบติดต่อและแจ้งข่าวแก่เจ้าหน้าที่หลังจากเกิดเหตุไม่นานผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ปรากฏตัวทางวิทยุโทรทัศน์และปราศัยแจ้งให้ประชาชนทราบว่าสถานการณ์อยู่ภายใต้การควบคุมของทางราชการและเหตุร้ายไม่ลุกลามกว้างขวางออกไป รายการนั้นได้รับการถ่ายทอดโดยสถานีวิทยุกระจายเสียงทุกสถานีภรรยาผู้ว่าราชการจังหวัดซึ่งดำรงตำแหน่งนายกอาสากาชาดของจังหวัดเชียงใหม่นำอาสาสมัครซึ่งเป็นภรรยาข้าราชการและพ่อค้าในจังหวัดออกเยี่ยมเยียนปลอบขวัญชาวเชียงใหม่โดยเฉพาะที่อยู่ใกล้หรือได้รับความกระทบกระเทือนจากเหตุการณ์ ลือชารับทราบข่าวระเบิดครั้งที่ 4และพยายามควบคุมสติและอารมณ์ให้ใกล้ปกติมากที่สุดเขาเรียกเจ้าหน้าที่ผู้ที่ได้รับมอบหมายให้ร่วมปฏิบัติการในแผนไซนอนประชุมทันทีแล้วทบทวนบทบาทของแต่ละคนตามแผนนั้นเพื่อความแน่ใจต่อจากนั้นผู้จัดการหนุ่มของบริษัทลานาอินเตอร์เนชั่นแนลทราเวลจึงปฏิบัติหน้าที่อื่นไปตามปกติจนกระทั่งถึงเวลา 17 นาฬิกาจึงขับรถออกจากบริษัทไปยังโรงแรมเชียงอินลือชาถูกเจ้าหน้าที่ผสมตำรวจทหารสกัดและต้องหยุดรถที่แยกวัดอุปคุปก่อนที่จะเลี้ยวเข้าไปในถนนช้างคลานพลพรรคของสองศูนย์ที่คอยอยู่ตรงสี่แยกนั้นเห็นและจำเขาได้ทันทีและขณะที่เขากำลังแสดงบัตรประชาชนพร้อมกับชี้แจงว่าเขาเป็นผู้จัดการของบริษัทลานนาอินเตอร์เนชั่นแนลทราเวลกำลังจะไปธุระที่โรงแรมเชียงอินพลพรรคของสองศูนย์ก็แจ้งทางวิทยุให้พลพรรคที่เตรียมตัวอยู่แล้วทราบ หัวหน้าสาขาเอ็กซเรย์ลงจากรถและเดินตามสบายออกไปยังไนท์บาซ่าลือชาพยายามอย่างยิ่งที่จะให้กิริยาท่าทางของตนเป็นปกติปราศจากพิรุธเขารู้ตั้งแต่เริ่มออกเดินว่ามีคนติดตามสะกดรอยเขาไปอย่างน้อย2คนการฝึกอบรมอย่างหนักในอดีตทำให้ชายหนุ่มเดาได้ว่า ข้างหน้าของเขาก็จะต้องมีฝ่ายตรงกันข้ามเดินอยู่อย่างน้อยหนึ่งคนแผนไซนอนไม่ต้องการให้เขาตอบโต้ด้วยประการใดๆในขณะนั้นลือชาเดินทอดน่องพลางหยุดดูสินค้าข้างทางไปจนกระทั่งถึงร้านที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรอำเภอเมืองเชียงใหม่ได้เอาเชือกไนล่อนสีแสดขึงไว้รอบร้านนั้นแล้วเอาป้ายบอกห้ามเข้าเขตสอบสวนของตำรวจติดไว้กับเชือกที่ขึงเป็นระยะ ลือชาไม่พยายามที่จะผ่านเชือกนั้นเข้าไปแต่เดินดูรอบๆเช่นเดียวกับคนอื่นๆสิ่งที่ใครๆรวมทั้งพลพรรคของสองศูนย์ไม่ทราบก็คือในบรรดาไทยมุงที่เดินและยืนดูที่เกิดเหตุอยู่ในขณะนั้นมีเจ้าหน้าที่ของเอ็กซเรย์6คนถือกระเป๋าบ้างหอบกล่องบรรจุสินค้าบ้างปะปนอยู่ด้วยภายในกระเป๋าและกล่องเหล่านั้นมีกล้องถ่ายรูปอัตโนมัติทันสมัยใช้เลนส์มุมกว้างบันทึกภาพของผู้ที่ผ่านไปมาอยู่อย่างเงียบๆลือชาเดินไปรอบๆบริเวณที่ตำรวจกั้นเชือกไว้เขาตั้งใจศึกษาสถานที่นั้นจากทัศนะของนักสืบและลืมผู้ที่ติดตามสะกดรอยเข้าไปชั่วขณะหนึ่งหลังจากที่ได้เห็นจนรู้สึกว่าเพียงพอแล้วเขาจึงเดินกลับไปยังโรงแรมเชียงอินเข้าไปในห้องอาหารของโรงแรมแล้วสั่งเครื่องดื่ม ขณะที่ขับรถออกจากโรงแรมเชียงอินไปตามถนนช้างคลานเพื่อกลับบ้านนั้นลือชาสำรวจดูทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังของตนและไม่เห็นรถยนต์คันใดนำหรือติดตามเขาไป ลือชาสำรวจอีกครั้งแล้วจึงได้เห็นและเชื่อว่าผู้ติดตามเขายังอยู่ไม่ได้หายไปไหนแต่ผู้ติดตามเหล่านั้นไม่ได้ใช้รถยนต์เป็นพาหนะหากใช้จักรยานยนต์เมื่อลือชาออกจากบ้านในตอนเช้าวันรุ่งขึ้นผู้จัดการหนุ่มถูกติดตามอีกวาระหนึ่งโดยกลุ่มผู้ขับขี่จักรยานยนต์กลุ่มเดิมลือชาปฏิบัติตามคำสั่งอย่างเคร่งครัดคือไม่เอาใจใส่แม้จะรู้เขาใช้ความเร็วของรถยนต์ตามปกติและใช้เส้นทางที่เคยใช้และตรงไปยังอาคารนพบุรี อันเป็นที่ตั้งของบริษัท กลุ่มติดตามไม่มีใครรู้ว่าในรถยนต์ของลือชาทั้งด้านหน้าและหลังมีกล้องถ่ายภาพยนตร์แรงสูงใช้เลนส์เทเลโฟโต้บันทึกภาพทั้งด้านหน้าและด้านหลังได้ทุกระยะตลอดเวลา